สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ปอก็มีอะไรจะมาบอกค่ะ พอดีว่ามีน้องคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นแฟนคลับเนาะชื่อว่าน้องโทมัสคิสแคทนะคะเขาสร้าง map ขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็น map ที่เกี่ยวกับยันเดเระโอซานะนะคะ แล้วก็มีตัวละครนะคะโอปอโคลิด้วยนะคะ ใช่ ทุกคนไปค่ะ แล้วปอก็ไม่วายนะคะที่จะแต่งตัวค่ะ ให้คล้ายกับโอปอโคริชิโนบิมานะคะ ไปค่ะไปดูกันดีกว่า นี่ไงทุกคนเป็นไงคล้ายไหม บอกเลยว่าโคตรคล้ายคลึงเลยนะคะโอปอโคริชิโนบิในเวอร์ชั่น Roblox ชัวร์เลย เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูว่า map นี้นะคะ มันเล่นยังไงแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ไปค่ะ เราเข้ามาอยู่ที่ข้างในแล้วนะคะ โอ้โห ดูนี่สิคะทุกคนเป็นไงรูปยันจัง โอซานะ แล้วก็ไลบารุนะคะ แล้วเพื่อนๆคะดูนี่สิคะ ก็คือภายข้างในนะคะ ก็จะมีเอ่อตัวละครนะคะโอปอโคลิด้วยค่ะ ทุกคนดูนี่เป็นไงเหมือนไหมปอว่าเหมือนเลยนะคะ คือมีความคล้ายๆกันเลยค่ะ โอ้ ต้องขอบคุณน้องโทมัสด้วยนะคะเป็นไง โคตรแบบโคตรเหมือนค่ะ แล้วปอก็ได้ทำการนะคะ แต่งตัวมาให้เหมือนเหมือนกันค่ะ เป็นไงทุกคนใช่ปะเหมือนไหม คือปอเนี่ยพยายามหาเสื้อผ้าเนาะที่เป็นโทนสีเดียวกับในเกมอะค่ะ แต่ก็ออกมาได้แค่นี้ก็ถือว่าเหมือนเด้อทุกคน เอาล่ะ โอ้ ดูซิว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือเป็นตู้ล็อกเกอร์ค่ะ แล้วก็เราเนี่ยกด Q นะคะ เพื่อเปิดล็อกเกอร์แล้วก็แอบได้ด้วยนะคะ ทุกคนอ่ะออกไม่ได้อะ เดี๋ยว เอาทำไงอะทุกคนพอออกไม่ได้ ก็คือล็อกเกอร์เปิดได้แต่ว่าออกไม่ได้เออ แล้วก็อันนี้คือเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะมีสีเหลือง สีเขียวนะคะ แล้วก็สีฟ้า แล้วก็สีชมพู เป็นไงคะทุกคน น่ารักไหม โคตรน่ารักเลย ตรงนี้นะคะน่าจะเอาไว้ยืนถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะจะมีตัวละครยันจังเนี่ยกำลังถือไม้เบสบอลนะคะ ฟาดผู้หญิงที่นอนอยู่ข้างล่างเห็นไหมเอ่ย เออ ใครก็ไม่รู้นะ แต่ว่าไปค่ะ เราจะมาลองดูว่าในแมปนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างแล้วก็จะยากแค่ไหนนะคะ ไปค่ะ นี่เลยค่ะ ดินสอยักษ์นะคะ แล้วก็นี่คืออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเราเนี่ยต้องห้ามโดนตรงกลางที่มันเป็นดำๆเนาะ นี่ปึ๊บ อันนี้นะคะ น่าจะเป็นไม้บรรทัดนะคะ ทุกคน ไปค่ะ ปึ๊บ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 ชริง แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นอ้อ อ๋อ เมื่อกี้คือปอไปโดนตรงกลางก็เลยตุยเลยนะคะ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ทุกคน เราจะมารอดูว่าเส้นชัยเนี่ยจะมีอะไรรอเราอยู่บ้างนะคะ เออ มารอดูกัน นี่เมื่อกี้ปอตายตรงนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ ก็คือห้ามโดนอันขาวๆเลย แล้วก็จะมีหลอดเลือดนะคะอยู่ที่ขวาบนค่ะเห็นไหมอันนี้นะคะทุกคนค่ะไม่ต้องงงนะคะคือมันจะมีเห็นไหมเอ่ยมันจะมีจุดวาร์ปอยู่ค่ะให้เราเนี่ยกดวาร์ปไปเลยนะคะแบบนี้ฟรึมเฮ้ยเราวาร์ปมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะอันนี้น่าจะเป็นถังขยะนะคะแล้วก็เราเนี่ยกำลังเหยียบกับก้อนกระดาษนะคะแล้วก็ทำการค่ะกด E นะคะเพื่อ teleport ค่ะนี่มาโผล่ตรงนี้แล้วครับผมอันนี้นะคะคือกรรไกรค่ะ ปึ๊บเราขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วอันนี้นะคะมันคืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าห้ามโดนตรงกลางเออโอ้โห ระวังจะตายนะคะมันจะมีหลอดเลือดบอกอยู่นะคะทุกคนห้ามตายแล้วเพราะว่าจุด save คือไกลมากเวอร์มาค่ะฟรึบฟรึบ เฮ้ยโอ้โห ตกกระจายหมดเลยมาเรามาถึงจุด save แล้วนะคะอันนี้มันคืออะไรเหรอคะเนี่ย มันมีตัวที่อันตรายอยู่ด้วยนะคะอ๋อตรงนี้นะคะมันคืออะไรนะบอร์ดอะที่เขาเอาไว้เขียนปากกาหมึกนะคะแล้วก็เราเนี่ยจะต้องหนีเจ้าสองตัวนี้ด้วยนะคะเห็นไหมเออปอขอคิดหาวิธีก่อนแล้วกันนะคะว่าเราจะหนีพวกเขายังไงดีนะคะเพื่อนๆ ก็คือต้องกดตรงนี้นะคะเพื่อทำการวาร์ปหนีนะคะ อ่ารอก่อนนะจ๊ะนี่ว้ายพวกแกกำลังติดกับโอเคค่ะเราผ่านมันแล้วนะคะไปกันต่อเลยออกเดินทางได้นี่เครื่องคิดเลขสีชมพูสีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีเขียวสีม่วงนะคะวิ น่ารักชะมัดเลยก็คือเราเดินไปได้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็คือปีนได้อู้อันนี้คืออ่าอันนี้เหมือนว่าเราต้องสุ่มหรือเปล่า เฮ้อ อ๋อใช่ต้องสุ่มสีค่ะว่าอันไหนที่มันเดินได้นะคะเมื่อกี้ปอเดินนี่สีเหลืองไปได้เอ่อสีม่วง เอ่อโอเคค่ะสีม่วงไปได้สวยเลย ปึ๊บออกเดินทางกันคือรู้สึกว่าน่าจะมีอีกหลายๆด่านเลยนะคะทุกคนไปค่ะ เดินทางต่อไปนี่เรามาถึงจุดนี้แล้วนะคะอันนี้นะคะปอว่าน่าจะเป็นกบเหลาดินสอหรือเปล่าที่มันจะแบบว่าจะต้องหมุนใช่ไหมเออปอจำได้นะสมัยปอเรียนนะทุกคนเป็นไงก็ยังจำได้อยู่อ่ะอันนี้คือเป็นจุด save แล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็เราต้องกระโดดมาที่ตรงนี้เหรอ เอ้าไม่ใช่อ๋อปอลืมไปเลยค่ะว่าตรงนี้นะคะจะมีลาวาทิพย์ค่ะก็คือเป็นลาวาล่องหนนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเดินตามปอนะคะจะได้รอดเนาะโอเคมาค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะก็คือโดดตามปอมาเลยนะคะง่ายๆเลยค่ะแล้วก็อันนี้คือปอก็ไม่ได้ค่อยจะแน่ใจเอ้ยเอาปอรอดเฉยเลย เอาดีๆคือปอรอดเฉยเลยทุกคน เป็นไงคนเทพอะเอออันนี้ก็คือเป็นสบู่อาบน้ำนะคะโอเค ไปแล้วค่ะอันนี้คืออะไรอะ เราต้องกระโดดนะคะมาทางนี้ใช่ไหมปึ๊บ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 จึ๊บ แล้วก็ต้องทำการอ๋อนี่ไงเอ่อกด teleport นะคะตรงนี้เนาะปึ๊บอ๋อ แล้วก็ warp มาตรงนี้เลยนะคะเฮ้ยเหมือนเราจะเห็นใครบางคนกำลังยืนอยู่นะคะนั่นคือยันจังนั่นเองนะคะยันจังฉันมาแล้วเพื่อนรอก่อนนะฟึบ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 นี่ไง นี่ค่ะทำการปีนขึ้นมาเลยนะคะเฮ้ยเราเจอยันจังหวัดดีเพื่อนเราชื่อว่าปอโคลินะเพื่อนนะและนี่คือเป็นโอซานะโอซานะหวัดดีฮู้ แล้วก็อันนี้คือเป็นกระเป๋า กระเป๋าหรอตรงนี้ก็คือทำการนะคะกด warp เลยค่ะปรุ้มเห็นไหมเรา warp มาอยู่ตรงนี้แล้วนะจ๊ะโอเค เดินทางกันต่อเลยค่ะทุกคนฟรึบฟรึบฟรึบตรงนี้นะคะมันคือหนังสือเนาะอ๋ออันนี้คือห้ามโดนดินสอหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็อันนี้นะคะมันคืออะไรหรอ อ๋อก็คือเราขึ้นมาเลยแบบนี้นะจ๊ะนี่อันนี้คือสีม่วงไปได้เออแล้วก็เออเออเออโอเค ไปได้ครับผมแล้วเราก็มาเจอกับปากกานะคะปากกาดินสอก็คือห้ามโดนเลยนะคะนี่เลยค่ะ liquid ก็คือจะเป็นแบบที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนการทำงานนะคะเห็นไหมเอ่ยก็จะมีมีมงมีแม็กเนาะโอ้โหแล้วอันนี้ล่ะคะเราจะไปยังไงเอ่ยต้องลองเสี่ยงดูแล้วละจ้าเฮ้ยอันนี้ไปได้ แล้วก็เฮ้ยเอาดี โฮโห เก่งจังเลยอะเรา นี่นะคะแล้วก็เดินผ่านมาเลยนะคะโดยที่ห้ามโดนเลยนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้นะคะคือห้ามเหยียบเลยค่ะมันคือกาวมั้งอืม เอ้าโอเคค่ะเมื่อเราผ่านแล้วใช่ไหมคะเราก็จะพบกับร่างของยันจังแล้วก็โอซานะนะคะดูดิหวัดดียันจังโอ้โหกำลังนอนเลยนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะคือโฉมหน้าของคนที่สร้างแบบนี้ขึ้นมานะคะน้องโทมัสคิดแคทนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ใส่ใจพี่ขนาดนี้นะคะก็เดี๋ยวใครที่อยากจะมาลองเล่นนะคะปอจะทิ้งลิงก์แบบนี้นะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะทุกคนค่ะก็คือจะมีตัวละครของปอเนี่ยอยู่ที่ด้านล่างด้วยนะคะเพื่อนๆสามารถเข้ามาถ่ายรูปกับปอได้ในแบบนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอนะคะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน